เวฟ 125 คว้านแคร้งเท่าไหร่ถึงจะไม่ทะลุตาน้ำมัน <laughs> วันนี้เรามาดูกัน สิ่งแรกก่อนที่จะคว้านแคร้งเราก็ต้องตั้งระดับหน้าแคร้งวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือทำเป็นตัวทีแบบเนี้ยเพื่อกดลงเฉยๆอ่ะอันนี้มันเอียงอยู่ใช่ไหมแล้วก็กดได้เลยปึ๊บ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 กดลงไปเดี๋ยวมันก็จะเสมอเองคลายน็อตนิดนึง เนี่ยพอเรากดเข้าไปนี้เห็นไหม ดูฝั่งนี้กับฝั่งนี้ มันจะเรียบแล้ว มันตั้งระดับง่ายๆเลย ไม่ต้องใช้ตัววัดระดับแบบนู้น ฝั่งนี้ก็เช่นกัน ถ้ากดแล้ว3จุดเนี้ยมันมีแสงเข้าแสดงว่าปะเก็นขูดมาไม่หมดหรือมีบูทอยู่1ตัว หรือว่า2ตัวก็แล้วแต่ เนี่ยมันต้องเรียดทั้ง 3.1 2 3 นี่ก็ได้แล้วทีนี้เรามาหาระยะคว้านเลย หลังจากหาระยะแล้วเราก็คว้านลงไป1รอบก่อนเพื่อจะหา ว่ามันลึกได้เท่าไหร่อย่าให้โดน ตาน้ำมันข้างล่างด้วยนะ <laughs> เราจะคว้านลงไปหนึ่งรอบเพื่ออะไรเนี่ยเพื่อ เห็นไหมตาน้ำมันเนี่ย จุดเนี้ยรูเนี้ยอย่าให้ถึงนะครับเพราะถ้าถึงเดี๋ยวมันจะแก้ยาก อันนี้เขียนมานะครับแคร้ง65แต่พอคว้านจริงเราอาจจะจุด 65.2.5 ประมาณเนี้ยเผื่อไปให้นิดนึง <laughs> ทีนี้เราก็ กดดูนิดนึงแล้ววัดดูก่อนที่จะคว้านจริง อันนี้ 65.2 ก็คว้านรอบเดียวได้เลยแบบนี้ โอเค ไม่ทะลุนะครับ แล้วก็รูน้ำมันก็ไม่โดน สำหรับแคร้ง125ขวานได้ไม่เกิน67นะที่ไม่ทะลุตาน้ำมันช่องทางเดินน้ำมันแต่ถ้าเกินจาก67ปุ๊บทะลุทันทีก็ใช้ได้บางคนคว้าน70 71 72แต่มันก็ต้องมาอุดทางเดินน้ำมันใหม่เชื่อม แต่ถ้าไม่ให้โดนคว้านไม่เกิน67เอาทริคเล็กๆมาฝาก <laughs> แต่ชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็พาไป